sticker line WopLastNighTV ขายแล้ววันนี้ถูกสุดๆ ห้าสิบ เหรียญหรือ สามสิบห้า บาทเท่านั้น รีบเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้ ใครมีแล้วอย่าลืมไปอวดเพื่อนด้วยล่ะ เออ
ฮะอ่ะอ่านอ่านนะ
อืม
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมกลับมากับ สตาร์ดิวแวลลีย่า
เอ
นะฮะตอนนี้สินค้าจากมอสทีเฮด มอบอุกกาบาตหนึ่งลูกให้กับท่าน เพื่อสนับสนุนมอสทีเฮดเสนอมา มอสทีเฮดนี่คนแปลภาษาไทยใช่ไหม
น่าจะใช่
โอ้ มอบอุกกาบาตหนึ่งลูกหวังว่าจะไม่ตกกลาง กลางแปลงผักเรานะ <laughs> ถ้าตกกลางแปลงผักเรานี่ไม่ นี่นะนายกเทศมนตรีบอกว่า อ่า
อ่ะ
ได้จริงๆที่จะพูดเรื่องกับคุณอ่าคือกางเกงในสีเกงสีม่วง นำโชคไม่เจอ ฉันไม่รู้ว่าจะหาใครดี ให้ไปหากางเกงให้กับลุงเลวิทเหรอลุงมันอยู่ตรงไหนวะ
ใช่ กางเกงเหรอ ไม่รู้แฮะ
กางเกง กูหากางเกงสีม่วง มันอยู่ไหนวะ
อย่างนี้ต้อง
กางเกงหาย
ใช้ตัวช่วยครับวิกิ
กางเกงหายลำบากเราอีก
ไหนดูซิในวิกิบอกว่ามันอยู่ที่ ที่ไหนวะ
ที่ไหน
มันต้องเข้าไหนเข้าใน quest ใช่ไหม
อ่าระหว่างนั้นมารดน้ำก่อนไหมเพราะว่า
อ๋อเข้า เข้า เข้าในภารกิจ เออว่าลืมรดน้ำขึ้นไปกลับไปรถก่อน
สูงว่าเยอะเนี่ย อือหือ เยอะมากแม่ Energy นี่หมดไปเยอะละ
กางเกงในของนายก
กางเกงในของนายก <laughs> กางเกงเฉยๆไม่มีในไฟ
เอาเหรอถ้ากดกด F ดูดิกางเกงชั้นในเนี่ยเห็นป่ะ
กางเกงชั้นใน
เออ
มันไม่ได้บอกว่ากางเกงในกางเกงชั้นในคนคนละแบบ กางเกงชั้นในก็คือนั่นไงบราบราของนายก
เหรอ จำ
<laughs> นายกเทศมนตรีไม่ใส่บราด้วย
<laughs>
<laughs> อ่า โอ้โหครับ หมดให้หมด
เอ๊ะแล้วอุกกาบาตอยู่ไหนวะเดินเดินมาไม่เจอนะเนี่ย
นั่นดิ
เอาแล้วไปรถตรงนั้นทำไม
โอ้โหฮะ สำคัญมากจริงใช่ไหมสปริงเกอร์เนี่ย
สำคัญดิ
บอกแล้วให้เก็บแร่มาเยอะ
เก็บมาแล้วเองอะไรเอาไปขายหมดแล้ว
ๆไม่ได้เอาแร่ไปขาย
เอาไปทำอะไร
แร่ในกล่องเขาดิ ใครจะเอาแร่ไปขายวะบ้าเปล่าโอ้โห
เองนั่นแหละ
ไม่ได้เอาไปเผา
แล้วมันหายไปไหน
มันอยู่ในกล่องเห็นอยู่เยอะแยะเลยเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมไม่เผา
เออ จะเป็น copper นะเขาว่า copper copper เนี่ยเออเอาไปทำสปริงเกอร์เออ copper ไปทำสปริงเกอร์หมดแล้ว
โอ้ ไปใส่ bundle ก่อน
โอเคแยกทางกันตรงนี้เดี๋ยวไปเอาเห็ดก่อนนะ ครับ เอา ก้อนหิน
ฮะ ก้อนหินไหน
ก้อนหินละเมอ นะ
ตึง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 
เรียบร้อยครับ มาบมาบมาบ เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูวับ
อ๋อเราไม่ได้คุยกับโจดี้นี่หว่า นี่ไง ไอหัวเขียวนี่ใครวะ
เฮ้ย ทางไปทางใหม่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ฮะ
นี่ไงบ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำที่นอนนอนแล้วจะได้ energy นะฮะ เออที่เราแบบไปไปนั่งที่บ่อน้ำแล้วจะได้ energy ฮะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ้าว
นี่ฮะ
เฮลี่อยู่ไหน
ว้า ลุงว้อบ
อะไร
เน่ ได้แล้วเนี่ยได้ energy แล้วเนี่ยไปนั่งที่บ่ออะไรนะบ่อน้ำพุร้อน
อ๋อ
อือหือ อ่า
อือหือ เฮ้ย
อือหือ
artifact ครับ หดได้ไห
ไขละโมบโจการ์ดสองใบ
ฮะ
อืม
What the fuck
โอเค นั่งแป๊บเดียวครับเอาละ energy เต็มเลยครับ แถวนี้น่าจะมีของให้เก็บไหมลุงวับ
มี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 
ก็มีมิกซี่ด้วย
เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ
ตื้อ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 
อ๋อ อยู่ชายหาด
อือหืออือหืออือหือ อืมอือหืออือหือตามหามิกซิสในตำนาน
ด้านบนซ้ายไหนวะ เอ้า ไม่เห็นมี
กางเกงของนายกใช่ไหม
อืม
โอ้ครับ ระหว่างเราที่เรากำลังสำรวจพื้นที่อยู่ครับลุงว่าตามหากางเกงในให้นะฮะ
เดี๋ยว
เอ้ยเจออะไรวะเนี่ย นี่ของในแพทใหม่แล้วเนี่ย เป็นรูปเป็นรูปดาวอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ว้าว
ไหนว่าเกงในนายก
จริงจัง
หาไม่เห็นเจอ
ฟ้าบไป
อยู่ในเรือปะเนี่ย
ฟ้าบไป ลงเหมืองนะฮะท่านผู้ชม หัวใจของ เอมิเกียวเท่าไหร่ตอนนี้ตอนนี้ขาดหนึ่งอันนะฮะ นั้นเจ็ดสิบครับผมลุงว่าเปิดเอาไว้นะฮะ
หานี้
ว้า ได้ได้ Master Shelling Shot
ตึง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 
โอ้หินเยอะจังเลย
เฮ้ย
ว้า
จะกดเข้าบ้านแม่งไปกดโดนคุ้ยขยะ what the fuck
แล้วชาวบ้านบอกว่าไงชาวบ้านเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นเกือบไป
อ๋อไม่มีใครเห็นนะฮะ ชวะชวะ ถ้าเราใช้ดาบฟันมันจะไม่เสีย energy ฮะ วับ
เอ๊ะฮาเล่ไปไหนไม่เห็น
อันเจ็ดสิบสอง งบยังหาสาวคนต่อไปนะฮะ ผมไปหาตอนกลางคืนก็ได้เพราะว่าผมผมเข้าบ้านได้แล้วนะฮะ คือตอนกลางคืนคนอื่นเขาก็จะนอนกันใช่ไหมเราก็เข้าไปหาบ้านที่บ้านเขาเลยง่ายกว่าเยอะ
เออ อ๋อ
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะแม่โทรมาฮะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่าขอคัดก่อน ฮัลโหล
ครับ
เออ ฮัลโหลลุงบ๊อบอยู่ไหม
อืมเจอ cutscene ครับ เปิดขวดไม่ได้ครับแฮร์รี่
โอ้โห มันไม่สะท้อนด้วยเว้ย
เราโผล่มาข้างหลัง อือหือ เธอว่าเธอแข็งแรงมากๆใช่ไหม ใช่
ผมเจอโครงกระดูกด้วยผมโครงกระดูกมันไม่ออกนะฮะ ชงว่า
โอ้
โครงกระดูกแบบโดนถ้าโดนอะไรนะมีดมีดแทงนั่นเนี่ยมันไม่ไม่มันไม่สะเด็นไปข้างหลังนะฮะ โคตรโหดนะฮะ
เรียบร้อย
แล้วต้องหาแร่ควอตหนึ่งอันนะครับผมเพื่อให้ เอาไปจีบสาวนะครับผมใช้แร่จีบสาวครับ
ใช้แร่จีบสาว
ไว้ผู้หญิงที่ไหนเอาดอกไม้ไร้สาระ ก็กินแร่กันเออ
นี่ฉันจะเอามะพร้าวให้ถ้ามันมี ลืมใส่อีกแล้ว
แปดพีเอ็มนี่กี่โมงแล้วลุง
สองทุ่ม
โอ้โหย เย็ดเคอีกชั้นหนึ่ง โอเค save นะ
โอ้ลืมอีกแล้วลืมให้ลืมใส่ bundle อีกแล้ว ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เวลาแม่งเร็วเหลือเกิน
เวลาเร็วเหลือเกิน
กางเกงในก็ดองของไปอีกวันหนึ่งนะครับของนายกนะก็เริ่มเน่าแล้ว
<laughs> เวลาเร็วเหลือเกิน เร็วเหมือนลุงบ๊อบเลยอ่ะ อืมเอ้ยใครมาดูดาวแถวเนี้ย โอ้โห
ใครดูดาว
กลางคืนวันนี้เอาก้อนหินไป ให้ฉันเหรอ
เอา
ฉันจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
แสดงว่ามันไม่เอา
<laughs> ไม่รู้ใครมานั่งดูดาวอยู่กลางคืนนะ ผมก็เลยให้ก้อนหินไปก้อนหนึ่ง
ก็เห็น
<laughs> เออก้อนหินละเมอด้วย ไป ไปไปเตอร์ไปแอล ไปเตอร์ไปแอลจังหวัดเจียงไฮ้เข้ามาได้แล้วนะฮะ ตามหาเรสิช ให้ป้าแพมโอเครับ โดเรพรุ่งนี้วันเกิดแจ๊ส และชอบอะไรลง
หืม
พรุ่งนี้วันเกิดแจ๊ส
แจ๊ด
ใช่
จะรู้ไหมเนี่ย
เปิดไปกี่ดิ
เปิดวิกิ
แจ๊สชอบอะไรทำไมต้องวางหน้าบ้านเราด้วยวะ
<laughs>
เออ
แจ๊ดชอบ แจ๊ดชอบอะไร อ่า เค้กครับโอ้โหขนมทั้งนั้นเลย
ฮะ
ขนมพิซซ่า ไอ้ดอกไอ้ sweet sweet pea ด้วยไอ้ไอ้ดอกสีม่วงๆที่ตามป่านั่นน่ะมันก็ชอบ
อ๋อ เอามันไม่ไม่มีอยู่แล้วมั้ง
มานอนนอนนอน
โอเคนะ นอน
เอานอนยังอ่ะ
นอน
นอนยัง ทำไมไม่ขึ้น
เอ้านอนนอนแล้วเนี่ย
เออนอนละ
เออ อืม
ฝนตกนี่ สบายเลยวันนี้
จริงดิสบายแล้วทำไมมันกลับมาอยู่ที่เดิมได้วะไอ้นั่นน่ะ
อะไร
ลุงทำสายล่อฟ้าไว้หรือเปล่า
ไม่มีมันไม่มีบ้ามัน
ครับไม่ได้
เออมันคราฟไม่ได้
เออ มันคราฟไม่ได้นะฮะ คราฟไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกเจ็บหู
เกี่ยวอะไรกับเจ็บหู
มันเป็นเพลงเก่าของพี่โดมอ่ะนะฮะ โดมปะการังนะฮะลองไปหาฟังดูฮะ
อ๋อ ปากกาลัง
รู้จักไหมโดมปะการังอ่ะ โอ้ถ้าจะฟ้าผ่าแบบนี้นะเปลี่ยนมาใช้เดว่า เอส เอส ดี อันนี้ไปโดเนท นี่โดเนทนะฮะ
ไอไอพวกนี้
ลงเผาแร่ดิ
ไอพวกที่ปลูกนี่ใช้เวลากี่วันเนี่ย
ฮะ
พวกที่ปลูกนี่ใช้เวลากี่วัน
เยอะอยู่อ่ะ
อันเดี๋ยวไปใส่ bundle กันเดี๋ยวลืม
เออ
แม่งลืมมาสามวันแล้ว
ไป อืม เราไม่เจอ Ancient Seed เลยเหรอ
ไม่เห็นเจอเลย
ไป แปดโมงเช้านะครับผม ร้านยังไม่เปิดนะ ไปดู quest ดิ ไปเอา Redix อ้าวตรงนี้ไม่ใช่ Redix หรอ โอ้โห ถ้าจะฟ้าผ่าแบบนี้นะ ลุงว่าไปทำอะไรไว้หรือเปล่าสาบานใครไว้หรือเปล่า
สาบานว่า ผมจะเอาโจจาโคล่ายัดใส่ตูดไซเบอร์นะฮะ
โอ้โหฮะ ถ้าจะทำขนาดนี้นะ เดี๋ยวมาใช้เดว่า เอส ดี
ถุยยังจะเอาอีก
เขาไม่ได้จ่ายนะเนี่ย อืม
ใกล้ครบแล้วนะเนี่ย
โอเค
บันเดิลเตาหลอมเนี่ย
โอ้ย ได้รูปกลางคืนมา โคตรโคม
หา
โคมเฮียเฮีย
ได้อะไรนะ
สังเคราะห์ รูปภาพกากๆอะไรก็ไม่รู้อันหนึ่ง โอ้ได้ดินมาด้วย ถ้าลุงจะให้ขนาดนี้นะเปลี่ยนมาใช้
อีกแล้ว ตัดหัวแม่งอืม
<laughs>
เปลี่ยนมาใช้อยู่ได้
บริจาคของ ว่า New Reward โอ้โห
บริจาคของ นี่แน่
เฮ้ย นี่ไงดอกไม้ สวีทพี เดี๋ยวไปบ้านน้องแจ๊ดดูนะฮะ
เฮ้ย starfruit seed เหรอ starfruit seed นี่เอาไว้ปลูก อ่า starfruit แล้วก็เอา starfruit เนี่ยมาแลกเป็น จูนิโมใน Wizard
รอ
ใช่ต้องให้ Wizard เฟิร์สนี่มีความพึงพอใจสูงสุดก่อน
โอ้ยป้าแพม ป้าแพมทำอะไรเนี่ยฮะ เอา เอาเอาเอาดินไปกินไหม เนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เอาดินให้นะ
มันชอบไหมล่ะ
<laughs> ไม่ เฮ้ยแจ๊ดหายไปไหนวะ
โดจาโคล่าทิ้งแม่งเลย
วันนี้ไม่ออกไปไหนกันด้วยฝนตก
ตัดไม้ไงตัดไม้
โอ้ จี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 
เอาไปใส่ใน bundle เฮ้ย
ต้องอัปเกรดขวานนะลง
ยากเหลือเกิน กว่าจะ ล้มต้นหนึ่งได้เนี่ย
ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะฮะ
นี่ไงข้างล่าง
จีจีนะครับผม
Wizard First Tower เนี่ยรกชิบหายเลย ไม่เคย จะทำความสะอาดแถวบ้านตัวเองเลยเนี่ย
ช้อน นี่ทิ้ง ใช้การไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ด้วย นี่โดเนทไม่ได้ ทิ้งแม่งเลย ข้างบนนี่มีอะไรเนี่ย ไม่มีใช่ไหม เราเอาไปตกแต่งบ้านกันครับผมนะฮะ บ้านลุงวับ
ไม่ต้องมายุ่งบ้านฉัน
งัว
ใส่นี่
สวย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 
ตับทิ้งให้หมด
งัว สวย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  มันเหมือนเป็น <laughs> บ้านลุงวับเหมือนเหมือนที่ทิ้งขยะ <laughs>
เฮ้ยมีต้นเน่าด้วยนี่หว่า
หามิกซิสไปปลูกดีกว่า
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
ไม่มีต้นต้นอะไรให้ปลูกเลยเหรอแถวเนี้ย
ไม่มี
อืม โล่งเลยครับ โล่งเลยลุงว้อบตัดต้นไม้ไปหมดทุกต้นนะ ผมจะเอานั้นมาใส่ก็ไม่ได้ด้วยครับ เมล็ดมันก็ไม่มีครับไปขายหมดแล้ว <laughs> บ้านไม่มีต้นไม้อยู่เลย เออชีวิตมันลำบากกันเลยวะ บ้านไม่มีต้นไม้เนี่ยฮะเราจะเอาไปเก็บน้ำต้นไม้มาใส่บาเรลยังไงวะเนี่ยฮะลอง
กรรม
เก็บน้ำผักไปใส่ต้นไม้บาเรลยังไง
หา
ถ้าถ้ามันหายไปหมดขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตายไปต้นหนึ่งแล้วนะครับผม ฟ้าผ่านะ เอ้า มิกซี่เมื่อกี้หายไปไหนวะ แล้วก็ปุ๋ยนะฮะ
เอ๊ะขาดอะไรวะ
ปุ๋ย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  อ่าปุ๋ยอยู่นี่
เฮ้ยสามโมงแล้ว
วับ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 
ไม่ได้ไปคุยกับนางเลย
ผมให้ของขวัญเลยยังวะ ยังไม่ได้ให้นะฮะ แถวๆนี้ใส่ปุ๋ยอันนึง แล้วก็รดน้ำซะ ไม่ต้องรดน้ำด้วยสบายวันนี้ครับ ช่วงเย็นขนาดนี้น่าจะ กลับบ้านแล้วนะฮะ
กลับบ้านแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้วชัวร์เลย นะหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จเนี่ยครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะไปอัดไอ้เจ้าตัวเกม Maple Story ไม่ใช่ดิ นะฮะ Minecraft Minecraft
เมเปิล
Minecraft Pixelmon ต่อนะฮะ
เมเปิลพิก
มันก็จะลงสลับสลับกันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เมเปิลพิกเซลมอน
Maple Pixelmon นะ อยู่บ้านไหมเอ่ย
ไปอยู่
ไม่อยู่ ไม่อยู่ผมก็จะดักหน้าบ้านนี่แล้วนะ สวัสดีครับ พี่แอร์ ทำไมลูกสาวไม่ยอมกลับบ้านสักทีล่ะ
อืม
เธอไปไหนมา นั่งรอหน้าบ้านฮะท่านผู้ชมครับ ระหว่างนี้ค้นขยะรอนะฮะ
เฮ้ย
อเล็กเห็น แม่ง
<laughs> มันมันเห็นแล้วมันยังไงอะจับเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ขึ้นอะไรเมื่อกี้
นี่ไงกดตัวทีดูดิ
ไม่กลับมาสักทีอ่ะ
เฮไซเบอร์ดิกกิ้งท้องเดอะเทร
ไม่กลับมาสักที กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน มันพิมพ์ยังไงวะลุง
กดตัวทีไงตัวทีอ่ะ
ที
นี่ไงอเล็ก
ย่า
เคสไซเบอร์อะไรเนี่ย
มันหมายความว่าไงรู้ไหม
ไม่รู้
อืม อ่ะอันนี้ล่ะหมายความว่าอะไร
ไม่รู้
ถ้าถ้าสลับภาษาก็จะได้คำนี้ นี่
<laughs>
เออ ดัก มาดักหน้าบ้านเกมมิ่งไม่กลับบ้านเลยเนี่ย ไปไหนมาวะ ถ้าไม่ตายนอนในบ้านรอเลย อือหือ นอนนี่รอเลย
พรุ่งนี้มีแดด
มันก็มีทุกวัน เออ
ไม่มี
รอรอในบ้านเล่นเกมรอ
เฮ้ย เสียงอะไรร้องวะ เสียงอะไรร้องอ่ะ
ฮะ
เสียงอะไรร้องโม่
มีด้วยเหรอ
นี่ แถวบ้านเนี่ย เฮ้ยเห็ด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  นี่ไงได้เพียบเลย
ไม่มาฮะ สองทุ่มกว่าแล้วเนี่ย
Common Mushroom มันอยู่ในบ้านบ้านแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ได้ในในบ้านผมก็ไปส่องดูแล้วฮะเดี๋ยวต้องรอ รอเรื่อยๆอ่ะ ดึกขนาดนี้ไปไหนมาวะ รู้ได้ไงไม่ทันหิวอยู่ โอ้ฮะ โอ้โหครับ
พูดเป็นแต่ประโยคเดิม
กว่าจะมาได้มันประมาณแบบเกือบสามทุ่มนะฮะ
อื้อหือ นี่ไง
ลุงวอฟมาไปนอนกัน
ไอเห็ดนี่แม่งใช้ในบันเดิลจริงด้วย
อือหือ ไปนอนกันลง
ดูดิครับเป็นคนยังไงเนี่ยชวนผมไปนอน
แน่นอนฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมไซเบอร์นะฮะแล้วก็ลุง
เอาละไหน
เออไว้แต่เพียงแค่นี้นะฮะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัสครับผม
ดีครับ
ทำเสียงบอกหรือเสีย